นานุภาเวนะมาระ เสนา ปราทิโสทิสังปาละยันติวิทังเสนติ อาเสสโต สาธุแม่นั่งพระธรณีเจ้าขา องค์อินเทวาพื้นแผ่นดินนี้เป็นที่รักของข้าอุอารปะนะมามิสิทธาอยู่ผู้หนึ่ง แม่นั่งพระธรณีแม่นั่งพระธรณีเจ้าขา อยู่แล้วหรือยังอยู่ แล้วเจ้าข้าอยู่สังขาตัง โลกังกวิโทตัสสาเจสโตวายโยอาโปธรณีคงคานะมะพะทะจะพะกะจะนะโมพุทธายะขอพระแม่ธรณีจงเปิดบุญเปิดโชคเปิดลาภเปิดมหาบารมีเปิดขุมมหาสมบัติเปิดความมั่งคั่งเปิดความร่ำรวยเปิดความเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีเปิดทางให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญในการสักการะบวงสรวงขอพรขอบารมีเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิด
ถ้าเจ้า กดนานปานนี้มันสึก
ณ
อันนี้เด้
บัดนี้
จักหมดหรือยัง
ด้วยเถิด
จักคนแล้วอะสาธุ
สาธุพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาเทวคารวตา นาคาคารวตาพุทธังอารัธนานังธัมมังอารัธนานังสังฆังอารัธนานังเทวาอารัธนานัง นาคาอารัธนานังนะมามิวิลาสเกปัฏฐานปัฏฐเมสขลปีสเยตานาคะราเจนะยปีสตวยังมหานาโคสิสุโธนาคราชสาธุองค์บารมีพระปู่ศรีโรมยาชิปทุมมาผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งวังนาคินคำชะโนดพรหมประกายโลกลูกหลานขออาราธนามบารมีองค์เจ้าปู่เจ้าย่าได้โปรดเสด็จมาประทับองค์ใบสีเครื่องสักการะและอนุโมทนาสาธุการในผลศีลผลทานและการมุทิจำเริญสรรเสริญบารมีเจ้าปู่เจ้าย่าและโปรดเมตตาประทานพรชัยอันศักดิ์สิทธิ์ให้แก่เหล่าลูกหลานผู้ทำการสักการะณบัดนี้ด้วยเถิด อาว่าตามเด้อนะ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญญวันโต สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาถัง อภิปูชยามา อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดพ่อปู่ศรีสุโธเปิดมายาศรีปทุมมาเปิด เปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาบารมีเปิดหน้าที่การงานเปิดการค้าการขายให้ซื้อง่ายขายคล่องเปิดญาณบารมีเปิดทรัพย์นาคราทรัพย์ในหินทรัพย์ในดินทรัพย์ในทรายทรัพย์ในน้ำนาคราช
สาธุ เข้าไปไหมล่ะ เข้าไปไหม
แม้แต่ในคนเปิดด้วยมงคลจักรวาลทั่วทั้งสี่ทิศทั่วทั้งแปดทิศทั่วทั้ง10ทิศขอความขัดสนจงมาลายหายสูญไปจากลูกหลานผู้ทำการสักการะขอสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยจงห่างหายไปจากลูกหลานผู้ทำการสักการะ
ไม่รู้ติดหรือเปล่านะนี่
ขอความมั่งคั่ง ความร่ำรวยความโชคดีมีชัยจงบังเกิดเป็นปาฏิหาริย์ ให้กับลูกหลานผู้ทำการสักการะณบัดนี้ด้วยเถิด
สาธุ
สาราชังสาสี นังสะพันดุง นารินทางปริตานุภาโว สัทธารัก ขตุติ ภริตวานเมตังสเมตาปทันตาอวิกิตจิตา ปริตังพานันตุสักเคกาเมจารุเปเคเรสี คาราตาเตจันตาลิวิมานีทีเปรัตเถ จักขเมตรวนาคหาเนเคหาวัตถุมหิเขเต ภูมิมาจายันตุ เทวาชลาทลามวิสมยักขคันทัพนาคาติ ทันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจะนังสา ทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวานากาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวานัมกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวานากาโล อายัมพาทันตา สาธุข้าแต่เทพพยดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์อดิศรอมรเทพเขตขันทั่วสกล มงคลจักรวาลทุกที่ทุกสถานที่ทรงทิพย์โสตทิพย์จักรยานรู้แจ้งเห็นจริงในโลกมีองค์สกะอมรินทร์อินทาธิรามที่ทรงสถิตอยู่ในมหาเวชยันต์ปราสาทสวรรค์ชั้นดาวดึงส์กับทั้งบารมพรหม16ชั้นฟ้ามหาสถานเทพพยดาเจ้า15ชั้นดินเหล่าเทพนาคา14ชั้นบาดาลองค์บารมีพระปู่ชิโรเมยาศรีปทุมาม ได้โปรดเสด็จมาณพิธีบัดนี้ลูกหลานขอกราบไหว้เอหิสังโฆปิโยนาคัมสุปันนานังนะมามิลิลาสะเคปัฏฐารปัทเมสกาลปิมสเยตานาคะลาเชนะยะปิสโต นะโมสัพจบพร้อมกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพรหมเทวา อินทเทวา อังคะเทวา อาคันตุกะเทวตา รุกขาเทวา ภาลีชัยมังคลา อาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีสิทธิมาตาปิตุโร อโรคเยนะสุเขนะจา ขมามิหังด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมที่ลูกหลานได้ประมาทพลาดพลั้ง ได้ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัยต่อองค์เจ้าปู่เจ้าย่าด้วยเจตนา และไม่ได้เจตนา ต่อหน้าและลับหลังทั้งที่รู้และไม่รู้ ลูกหลานขอน้อมเข้ามา ด้วยความเคารพด้วยเถินกายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี สีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิอายังมหานาโค อิทธิมันติโชติมันโต อิมินาสกาเลนะ มหานาคา ปูเชมะเมตัญจา มหาลาโภ ปิโยนาคาขันธปริตัง นะโมเม พระภูมิเทวานัง ทูปาทีปาจาปุกผังสการะ วันทนัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนังโภชนานัง อุทกังวรัง อาคาฉันตุ ปริพุนชันตุ หิตายะ สุขายะสาธุพระภูมิเจ้าที่พ่อปู่ศรีสุทโธ มายาศรีปทุมมา ลูกหลานขอน้อมถวายองค์บายศรีพญานาคขอให้เกิดอำนาจบารมี ผู้คนยำเกรงในศักดิ์ศรีแห่งคุณงามความดี ถวายผลไม้มงคล9อย่างลูกหลานทำธุรกิจใดๆขอให้ทรัพย์เพิ่มพูนถวายบายสีเปิดทรัพย์บายสีรับโชคบายสีปากชาม ลูกหลานทำธุรกิจใดๆตกธรณีใดๆขอให้มีแต่ทรัพย์สินเงินทองถวายผลไม้มงคล9อย่างทำธุรกิจใดๆขอให้ทรัพย์เพิ่มพูนถวายขนมหวานขอให้มีเมตตา มหาเสน่ห์มหานิยม มหาโชคมหาลาภถวายไข่ต้มสุกอย่าได้มีปัญหา เข้ามาทำลายจะให้ชีวิตติดขาดถวายผู้มาครูบุรีจะเจรจาพาทีขอให้เกิดคนนิยมสมพร คนรักใครเอ็นดู ถวายน้ำดื่มน้ำหวานเขียวน้ำมะพร้าวอ่อนลูกหลานทำธุรกิจใดๆขอให้เงินไหลเข้าเงินไหลคล่องด้วยใจที่สะอาดอย่าได้ติดขาดถวายเทียนชัยทั้งคู่ค่อยเกิดปัญญาญาณบารมีรู้แจ้งเห็นจริงในปัญหาทุกสิ่งอย่างขอถวายท่ารำของนางรำ ขอชีวิตนี้จงสมหวังตลอดไปด้วยเถิดปัจฉิมัสสมิงทิสาภาเค สันตินาคามหิทธิกาเตปีอัมเห อนุรักขันโต อโรคเยนะสุเขนะจา ลูกหลานขอน้อมบุญกุศลที่ลูกหลานได้สร้างตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และในเวลาวันนี้ขอน้อมถวายแด่ พญานาคราชทุกหมู่เหล่า ทุกตระกูลขออาราธนาบารมี พญานาคราชทั่วทุกทิศมีองค์พระปู่ศรีสุทโธ มายาศรีปทุมมา ได้โปรดมาประทานพร ให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภเกิดเมตตามหานิยมเกิดความร่ำรวยโชคดี บังเกิดสิ่งมหัศจรรย์ปาฏิหาริย์ให้กับลูกหลานผู้ทำการสักการะณบัดนี้ด้วยเถิด สาธุนำอธิษฐานนะข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอยู่บ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดธุรกิจหน้าที่งานวันนี้ลูกหลานมาสักการะบวงสรวงขอพรขอบารมีขอโชคขอลาภอธิษฐานเอาในสิ่งตัวเองปรารถนา สาธุพุทธมะอุนโมพุทธายะพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะสิสหาสาสุธรรมมณีโนปะเอหิสัพพยังเยมะเจมหาลาโภปโยนาคสุขนังมุดามิสิทธนาคาธิเกนาชีสีปทุมานามามิหัมสิทธิละผลยันโยนะมะเสพุทธธรรมสังฆปุญญโมอิโสวิรวันโมวดาปราธาปะมนาจมะกะยะยะธรรมานะอะโอสา เราไปที่ปักองค์พญานาคก็ องค์พญานาคก่อนนะองค์ละ3 ดอกนะ3 ดอกที่เหลือมากระจายปักตามเครื่องไหว้นะ